มาครับผมคลิปนี้ก็ยังอยู่กับ รถมิตซูฟูโซ่นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับไหล นะฮะไหลรถไหลนะรถไหลขนาดไหลเนี่ยหน้าพังยุบเลยนะฮะเดิมๆดูหน้าพังหมดเลยโอ้โหหัวสวยๆ พังยุบหมดเลยครับมาดู แมคโครโซ่จะรับน้ำหนักได้ไหมครับเป็นเกียร์เครื่อง หก ดี สิบหก เครื่อง หก ดี สิบหก เกียร์อีตันนะครับมันจะไหลลงไปข้างล่างไหมเนี่ย ช็อตเด็ดครับ เดี๋ยวเหมือนคลิปมันนะนะ พอลากไปแล้วไป โอ้โห โอ้โหฝนก็ตกอุปสรรคเยอะแยะเลยโอ้โหหัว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  อือโอ้โหฝนตกตกครับ อือหือ <laughs>
เป็นไรแล้ว
ไปแล้วเออมันหมดแล้วเอา
ยังไงก็หมดอยู่แล้ว
ครับผมธรรมดาการกู้นะฮะอันนี้ก็ตกลงขายเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าดึงหน้านี่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าล้อมันขับเลี้ยวไม่ได้ แต่รถมันจะไหลให้ไหมเนี่ย ขึ้นโนนด้วยนะ โอ้ติดเกียร์ปะเนี่ย โอ้โดนเครื่อง อันนี้คือคือตอนมันไหลมาชนเนี่ยคือเครื่องมันไหลคือดับเครื่องไว้อยู่นะ นะฮะดับเครื่องอยู่ รถยังไม่ขยับเลยนะตอนนี้ คือล้อยังไม่ขยับเลยล้อหลังอะ ติดโอ้ ติดอะไรไม่รู้ติดเกียร์มั้งเนี่ย โอ้ติดเกียร์ติดเกียร์ น่าจะติดเกียร์ครับ น่าจะติดเกียร์นะ ติดเกียร์ป่ะน่ะ ติดเกียร์มั้งครับ ฮะ มันทำไมล้อไม่หมุนล่ะ ล้อมันกระตุกด้วย โหตาไฟ แตกหมดเลย <laughs> ปกติก็แตกอยู่แล้วมาแตกหนักกว่านี้เติมอีก โอ้โหฝน ฝนโอ้โหฝนตกหนักเลยครับทีนี้ จะได้ช็อตเด็ดๆไหมเนี่ย <laughs> ฝนก็ตกหนักเลย อืม อือหือ โอ้โห ตกหนักเลยทีนี้ ฮะ ตกทุกวันเลยเหรอ โอ้โชคดีจังเลย ติดเกียร์มากเนี่ย โอ้โหผมใจรักมากเลยฝากแชร์ด้วยนะครับ <laughs> คลิปนี้เปียกหมดยอดเลยนอนเลยเปียกยันไข่แน่นอนเลย คลิปนี้ นะฮะโอ้โห เอาเพื่อ เอฟ ซี ได้ดูชมชมฉากช็อตเด็ด นะฮะ เปียกก็ยอม เอาเครื่องหนึ่งไว้ ก่อน โอ้ผมไปเข้าร่มก่อน เหมือนมันติดเกียร์เลยอ่ะ เออ ดึงไม่มาเลยอ่ะล้อหมุน เพราะว่าเฟืองท้ายมันยังหมุนอยู่ไง <laughs> โอ้สูตรวะ กันไหนเพิ่นเพิ่นยังไม่กินข้าวอยู่เลยนี่ เพิ่นเห็นงานอยู่นี่ เบื้องแล้วแค่เสื้อใส่ <laughs> แต่ละคน
อยู่
ฮะ
เดี๋ยวกินก้อนเขามา
ฮะ
เสียคนไปเลย
ฮะ
เสียเลย
ลืมเจ้าให้ไปโพสเผาข้างไว้เนาะ
กูกินยาเรากินยารถไม่ยอมไปได้มาดิ
เอามันเป็นหยัง
โอ้เสียข้างเลย
โอ้ย
ไม่ได้ครับครับ
ถอดเพลาข้างก็ได้มีกุญแจถอดไหม ถอดเพลาข้างออก ถอดเพลาข้างสองตัวเลยนะ ทั้งสองเส้นเลย โอ้ยสู่งาน สุดยอดแต่ละคนคนนะ อ่ะตอนนี้ก็ น่าจะไปถอดเพลาข้างอ่ะโอ้ลูกน้องสุดยอดเลย ใจเอาจริงๆเลย รู้หรอ
นี่ถอดข้อกลาง
ถอดเพลาข้างแล้ว
นี่ถอดข้อกลางเลย
ฮะ ถอดเพลาข้างง่ายกว่า ถอดเพลาถอดเพลากลางก็ติดโบกี้เหมือนเดิม ฮะ ฮะ อ่า ใช่ เพราะว่าเพลาข้างมันมันเป็นสองเพลาไงตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลย